สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราจะมาสาธิตวิธีการตัดและล้างถุงนมกันค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ 1. กรรไกรค่ะ 2. ถังน้ำ2ใบ 3. ตะกร้าใส่ถุงนมที่ตัดแล้วค่ะ
เรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมน้ำ2ถังเพื่อที่จะมาล้างถุงนมที่ตัดแล้วค่ะ สาเหตุที่ต้องใช้น้ำ2ถัง เพราะว่าใช้แค่ถังเดียวมันจะไม่สะอาด แต่ถ้าใช้น้ำมากกว่า2ถัง จะทำให้เปลืองน้ำไปเปล่าๆเลยค่ะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เตรียมถุงนมที่น้องๆดื่มกันหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะหลอดสามารถล้างและนำไปขายได้ค่ะ ถุงนมมีขนาดไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เราก็เรียงขนาดที่เท่ากันไว้ด้วยกันค่ะ แบบนี้ค่ะ เรียงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดทีเดียว5ถุงค่ะ ถ้าตัดทีละถุงจะทำให้เปลืองเวลา แต่ถ้าเกิดตัดทีเดียว5ถุงแบบนี้จะทำให้ประหยัดเวลามากขึ้นค่ะ แต่ถ้าตัดมากกว่า5ถุงจะทำให้ตัดยากและตัดไม่เข้าค่ะ เรามาดูขั้นตอนการตัดเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตัดข้างมุมค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดมุมเลยนะคะ ถ้าถุงนมมัน ไม่เท่ากันก็ขยับให้เท่ากันค่ะ แล้วก็ตัดสองข้างแบบนี้ค่ะ ตัดข้างมุมก่อนค่ะ แล้วก็ตัดมุมค่ะ เมื่อเราตัดสองมุมตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็ต้องตัดสองมุมตรงนี้ให้เหมือนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัดออกจากกันเลย ตัดขาดออกจากกันเลยค่ะ ตัดข้างมุมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดมุมค่ะ ตัดข้างมุมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัดมุมค่ะ แล้วตัดให้ขาดออกจากกันค่ะ พอได้2ชิ้นแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็นำไปใส่ในถังใบที่1เลยค่ะ
ถุงนมที่เพื่อนตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาล้างค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็กลับแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำมันไม่ขังค่ะ นำไปล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ
ถุงนมแล้วก็ต้องล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ และบีบน้ำออกให้หมด เพื่อนๆดูสิคะว่าถุงนมมันฟูเวลานำไปใส่ตะกร้าจะทำให้ถุงนมไม่ติดกันและแห้งเร็วมากขึ้นค่ะ
หลอดนะคะ มันจะมีนมที่ค้างอยู่ในหลอดค่ะ เราก็ต้องล้างค่ะ จุ่มยกจุ่มยก2 ถึง 3 ครั้งค่ะ หลอดนี้ก็สามารถนำไปขายได้ด้วยนะคะ เรานำไปล้างอีกรอบนึงค่ะ
เราต้องล้างหลอดอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้ให้มันสะอาด และเอาหนังยางรัดค่ะ ที่เอาหนังยางรัดเพราะว่าหลอดจะได้ไม่กระจัดกระจายค่ะ
ถุงที่ใส่นมไปให้น้องๆแต่ละชั้นดื่มนะคะ เราก็นำมาล้างค่ะ ล้างแล้วตากให้แห้งค่ะ ถุงสามารถนำไปขายและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้ล้างถุงนมเสร็จแล้วค่ะ น้ำที่เหลือจากการล้างถุงนมนะคะ เราจะนำไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ รดน้ำต้นไม้เสร็จค่ะ พวกเราจะพาไปดูถุงนมที่เก็บไว้แล้วนะคะ ที่โรงคัดแยกขยะของโรงเรียนเราค่ะ นี่นะคะคือโรงคัดแยกขยะของโรงเรียนเราค่ะ แล้วก็ถุงไว้ตรงนี้นะคะพรุ่งนี้เราก็สามารถเก็บไว้ในนี้ได้เลยนะคะ แล้วรอการจำหน่ายต่อไปค่ะ
ถุงที่ใส่ถุงนมของแต่ละชั้นนะคะนำมาตากให้แห้ง แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องตัดและล้างถุงนมกันด้วยคะ
เพราะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะของถุงนมค่ะ และนำไปขายได้เพื่อเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลค่ะ
พวกหนูก็ดีใจนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาสิ่งแวดล้อมและลดภาวะโลกร้อนค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมพวกเรา
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ